สวัสดีครับ วันนี้กับผมนายกิตินันท์ จารุกิจไพศาล ผู้ช่วยทนายความบริษัท AP Law Office จะมาพูดถึงหัวข้อเกี่ยวกับคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับ ในกรณีที่เราเนี่ยเป็นผู้เสียหายในคดีอาญา และได้ฟ้องคดีอาญาด้วยตนเอง หรือเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องคดี สามารถฟ้องคดีแพ่งไปพร้อมกับคดีอาญาได้เลยนะครับ โดยคดีประเภทนี้จะเรียกว่าคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญา คดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเนี่ยจะเป็นคดีแพ่งที่มีมูลเหตุมาจากการกระทำความผิดทางอาญาในในฐานความผิดต่างๆ โดยการฟ้องคดีประเภทนี้นะครับ จะฟ้องต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญา หรือฟ้องต่อศาลที่มีอำนาจชำระคดีแพ่งก็ได้ การพิจารณาคดีแพ่งเนี่ยก็จะเป็นไปตามบัญญัติของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบ เนี่ย อันนี้จะฟ้องตามฟ้องรวมกับคดีอาญาไปเลย หรือจะแยกฟ้องคดีส่วนแพ่งก็ทำได้นะครับ ถึงแม้ว่าเรื่องไหนจะฟ้องในทางอาญาแล้วก็ไม่ตัดสิทธิผู้เสียหายในการที่จะแยกฟ้องคดีแพ่งอีก การแยกฟ้องคดีแพ่งและอาญาก็สามารถทำได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบห้า นะครับ คดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญาส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นมูลละเมิด ในกรณีความผิดที่ทำโดยจงใจ หรือโดยประมาทเลินเล่อและก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ทรัพย์สิน หรือสิทธิอย่างใด อนามัย จิตใจ ชื่อเสียง โดยผิดต่อกฎหมาย ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ถ้าเป็นกรณีความผิดอาญาในฐานลักทรัพย์ วิ่งราว ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ โจรสลัด กรรโชก ฉ้อโกง ยักยอก รับของโจร ถ้าผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องทรัพย์หรือราคาที่สูญเสียไปเนื่องจากการกระทำความผิดคืน เมื่อพนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีอาญาก็ให้เรียกทรัพย์สินหรือราคาแทนผู้เสียหายได้เลยนะครับ สามารถทำได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสาม โดยการเรียกทรัพย์สินหรือราคาคืนตามมาตราก่อน พนักงานอัยการเนี่ยจะขอรวมไปกับคดีอาญาหรือยื่นคำร้องในระยะระยะใดระหว่างที่คดีอาญากำลังพิจารณาในศาลชั้นต้นก็ได้ และให้คำพิพากษาในส่วนเรียกทรัพย์สินหรือราคาให้รวมให้รวมเป็นส่วนหนึ่งแห่งคำพิพากษาในคดีอาญาไปเลย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสี่ ครับ หากเป็นคดีที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องผู้เสียหาย ถ้าผู้เสียหายมีสิทธิ์จะเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเพราะเหตุได้รับอันตรายแก่ชีวิต ร่างกายจิตใจ หรือเสื่อมเสียต่อเสรีภาพในร่างกายชื่อเสียง หรือได้รับความเสียหายในทางทรัพย์สินอันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลย ผู้เสียหายจะยื่นคำร้องต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญาขอให้บังคับจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ตนก็ได้นะครับ โดยจะต้องยื่นคำร้องต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญาก่อนเริ่มสืบพยาน ในกรณีที่ไม่มีการสืบพยานให้ยื่นคำร้องก่อนศาลวินิจฉัยชี้ขาดคดี และให้ถือว่าคำร้องเนี่ยเป็นคำฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งเลยนะครับ ผู้เสียหายเนี่ยก็จะอยู่ในฐานะโจทก์ในคดีส่วนแพ่งไปเลย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง วรรคหนึ่ง และวรรคสอง โดยคำร้องเนี่ยจะต้องแสดงรายละเอียดตามสมควรเกี่ยวกับความเสียหาย และจำนวนค่าสินไหมทดแทนที่เรียกร้อง ถ้าศาลเห็นว่าคำร้องเนี่ยขาดสาระสำคัญในบางเรื่อง ศาลก็จะมีคำสั่งให้ผู้ร้องแก้ไขคำร้องให้ชัดเจนได้ คำร้องดังกล่าวจะต้องไม่ขัดหรือแย้งกับคำฟ้องในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ และในกรณีที่พนักงานอัยการได้ดำเนินการตามมาตรา สี่สิบสาม แล้ว ผู้เสียหายจะยื่นคำร้องตามวรรคหนึ่งเพื่อเรียกทรัพย์สินหรือราคาทรัพย์สินอีกไม่ได้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ